สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ นี่คือคำเตือนนะคะ นิเช้าค่ะ นิเช้าวี นิบ่ายรอบที่ผ่านมานะ รอบที่ผ่านมาก็คือนิบ่ายเนาะ ต้องต่องวดต่องวดนะทุกคน ได้อะไรนี่นะคะ ได้ 43 ใช่ไหม นะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ตัววิ่งรูดจะไม่เข้าแต่ว่าเข้าตัวเจาะนะคะ ทุกคน อันนี้ได้ทั้ง4ได้ทั้ง43แล้วก็43แล้วก็นี่นะคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมประมาณนี้นะคะสำหรับนิวีนะนิวีนิวีนะนิวี นิปก อันนี้คือนิปกนะคะ นิบ่ายปกนั่นเองนะคะนิบ่ายปกนั่นเองนะ ได้อะไรคะได้2ได้2นะคะให้28มา29แหม เราก็ได้ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะได้17จ้ะ นะคะ ประมาณนี้เนาะ พอได้อยู่เนาะมารอบต่อไปกันเลยนะ มันไม่ชัดอะทุกคน โฟกัสหน่อย นี่ เช้าวีไปใส่แล้ว2310โอเค เห็นไหมเห็นไหม ทุกคนหนูอัดแบบลงวิดีโอไว้กลางคืนไง ก็เลยแห่32 36 39นะคะ32 36 39วินนะ นะคะ083จบเลย อะไรดีอ่ะ83หมอ80 30มีแล้วเนาะ หนูรีบ10 1,100นะ23เน้นเนาะเน้นเนาะเน้นเนาะ เน้นเหมือนกันเลยนะคะ คนอย่าขำหนูนะ เป็นรักคนรักพี่เสียดายน้องอะเข้าใจไหม นี่คือนิชาวีนะคะนิชาวี ฮะ ประมาณนี้เด้อน้องเด้อ ไปนิเช้าปกค่ะ 06 09 87นะ ไม่ต้องไปอะไรยุ่งยากทุกคนประมาณนี้แหละ 83แล้วอะไรอ่ะ83แล้วอะไรเอ่ย ทุกคนว่า12กับ21จะมาไหม เอ้า21เป็น27ไปเลย36 39เน้นเหมือนกันทุกอย่างค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็จะกลับบ้านแล้ว พรุ่งนี้เช้าค่อยมาต่อ ถ้าใครไม่ทันใจก็ตรงนี้เลยนะคะ ถ้ามี21ตัวอีกอันหนึ่งอ่ะจะทำใจไม่ได้มันต้องมี27นี่เลยนะคะนิเช้าปกกับนิเช้าวีนะทุกคนประมาณนี้เด้อ ขอให้โชคดีนะคะ เฮงๆค่ะ